รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณรักโลกใบนี้
และมีความคิดดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
มาร่วมมาสร้างมุมมองใหม่เพื่อโลกใบนี้ ไปพร้อมกับพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยน
คิดเปลี่ยนโลก
โลก กลับมาเจอกับเราสองคนนะครับผมท็อปพิพัฒน์ครับ
ครับหนูก็เจรามบอยครับ ทุกวันพฤหัสเวลา 6:30 นทางททบ 5
รายการเรานะเป็นรายการที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับ ดูติดตามเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิดสักเล็กน้อย คือไม่ต้องเยอะมากๆ แต่ขอให้ได้จุดประกายความคิดของคุณพวกนี้เราก็ดีใจแล้วล่ะครับ
เรียกได้ว่าเหมือนกับฉุกคิดนะครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ ต้องบอกได้เลยว่า มีวิธีความคิด
ครับ
เปลี่ยนโลกที่ไม่น่าคิดได้อะ
จริงเหรอทำไมอะฮะ
ต้องเรียกเขามาถาม
เหรอใครเดี๋ยวขอใบ้สักนิดนึงได้ไหมเขาเป็นใครเนี่ยวันนี้
ฮะ อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
โอ้ยจะพูดอย่างนี้นี่เขาคือเจ้าแม่ลูกทุ่งในปี 2554 นี้เป็นไงโบลให้มันใหญ่ขึ้นไว้ก่อน
เพลงแบบว่าจื้อจ้าจื้อจ้าต้องเขาเลย
อ่ะใครครับ
เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่ไฮอาภาพรนครสวรรค์
เมาสวัสดี
สวัสดีค่ะเจ๊
เมาว่าถ้าสวัสดีค่ะไม่ได้เจอ
สวัสดีครับพี่ไฮ
สวัสดีค่ะ
ท็อปนานเลย
แต่วันนี้พี่ไฮมารายการคิดเปลี่ยนโลกของเรา
เออ อ่าฮะ
นะฮะและพี่ไฮครับวันนี้พี่ไฮมีอะไรมาฝากพวกเราครับ
อืม ก็อารมณ์เสียมาเหมือนกันเพราะว่าไปต่อคิวเหมือนกันจะไปซื้อของที่ห้างแห่งหนึ่งที่ทุกคนได้เห็นภาพกันป่ะ แล้วไม่ได้อ่ะตอนแรกก็เป็นแถวดีนะทำไปทำมาก็
ฮะ
แตกแถว ก็ใครไวใครได้อะไรอย่างเงี้ยไม่สนุกไม่มีแซงเลยค่ะตอนหลังก็คือไม่มีคิวไม่มีอะไรก็คือมั่วไอ้ตัวกันแบบว่ามั่ว
อ๋อ แซงคิวกันเละเทะเลยฮะ เหมือนรุมกันเข้าไปเลยฮะ
รุมกันเลยใครไวใครได้แซกได้แซกเลยเกือบตายกันเยอะเลยนะ
โอ้โห
อืม นี่ไงเวลามีคอนเสิร์ตถึงเหยียบกันตายเป็นอย่างงี้เจ๊เพิ่งรู้
ฮะ
เหรอ
โอ้
ก็คุยกันมาซะเนิ่นนานเลยนะครับวันนี้พี่ไฮมีอะไรมาฝากพวกเราครับ
อืม พี่มีเหตุการณ์ที่ไปจำลองมาเหตุการณ์หนึ่งที่พี่ว่าไอ้สถานที่ที่พี่จำลองมาเนี่ยพี่ว่าโกะไม่เคยเข้าท็อปไม่เคยเข้า
เกี่ยวกับการต่อคิวไหม
แน่ๆ ต่อคิวสิต้องต่อคิวแล้ว
ไม่มีทางอะ
โอ้โหแซงคิวกันไม่ได้
ถ้าเรื่องต่อคิวไม่มีทางว่าหนูไม่เคย
เฮ้ยแล้วสถานที่อย่างนี้แซงคิวกันไม่ได้นะโกะ ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
โอ้ยมันจะไปแซงคิวกันได้ยังไงล่ะนี่ไงเคยไปป่ะที่เนี่ยเคยไปไหมแบบเนี้ย
อ๋อ
ห้องน้ำหญิง
เออ
เป็นอย่างนี้
ห้องน้ำผู้หญิงต้องต่อคิวเหรอทำไมอ่ะ
ต้องต่อสิก๊อฟเพราะว่า
บ้าของผู้ชายไม่มีต่อเหรออ้าวถ้าเจ๊จำลองเหตุการณ์เอา
ไปดูกันไหม
ฮะ
มาให้ดูเลย
มา
โอ้เดี๋ยวยังดูตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า
นะ ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวต้องรอในช่วงหน้าพักแป๊บหนึ่งได้ไหมโก
ได้ครับ
นะคุณผู้ชมครับพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาดูในช่วงหน้านะครับว่าการต่อคิวเข้าห้องน้ำหญิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราผู้ชายสองคนไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าแน่ๆอยากรู้ครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ
อยากรู้